กลับสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ took zaa ก็อยากจะมาเป็นโฆษกแก้ข่าวนะคะ โหเห็นเต้าข่าวกันมาอีกหนึ่งกระแสแล้วค่ะ นะคะ จากที่เพจคุณวาสนานานุ่วมนะคะ ก็ได้มาโพสต์ว่า เพจของพลตรีหญิงสินีนาฏนะคะ ได้ปิดตัวลง คืออยากจะชี้แจงอย่างนี้นะคะว่าเพจที่ทำเนี่ยมันเอ่อไม่ใช่เป็นท่านเจ้าคุณทำเองนะคะ ไม่ใช่ค่ะ มันก็มีพวกในทีมงาน มีอยากทำเองอย่างเงี้ยเออมีความรักศรัทธาท่านนะคะ ก็ตั้งเป็นกลุ่มคนรัก นะคะ ขึ้นมาหลายๆเพจนะคะ ซึ่งท่านเจ้าคุณก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะคะ หรืออาจจะแบบว่า ตั้งกันเองอ่ะ เออ ขึ้นมากลุ่มเหมือนกลุ่มรักดาราอย่างนั้นนะคะ อยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ มีชื่อ กลุ่มรักท่านมากมายหลายสิบเพจนะคะ ใน Facebook คุณไปลองเซิร์ชดูสิคะ คุณจะเห็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เกี่ยวกับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ไม่ใช่มีแค่เพจนั้นเพจเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าคุณพระแน่นอนค่ะ แล้วก็ไปเชื่อมโยงรูปภาพนะคะ ที่ในหลวงและท่านเจ้าคุณพระนะคะ ได้เสด็จพระราชดำเนินนะคะ มา ทรง ถวาย สังฆทานนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาที่ took zaa ก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ก็พากันตกอกตกใจ อย่างนั้นอย่างนี้ว่าอุ้ยมากมายนะคะ หาว่าอุ้ยเออเป็น เอ่อแม้แต่เท่าเจียมนะคะ ที่อยู่เมืองนอกเท่าเจียมก็ไปเต้าข่าวอีกแล้วนะคะ ว่าแหมสงสัยจะกลิ่นไม่ดีแล้วนะ โอ้คงจะอยู่ยากนะ อะไรอุ่ยมากมายค่ะ เป็นอะไรกันมากหรือเปล่าคะ ใจเย็นๆค่ะ คนไทยอย่าตื่นข่าวนะคะ ใช้สตินะคะ คิด นะคะ ตรีตรองนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปคิดเอง ไม่ต้องไปมโนเองค่ะ ถ้ามีอะไร เดี๋ยวเขาก็แถลงการมาเองแล้วค่ะ อย่าไปเต้าข่าวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คุณ แล้วดิฉันจะบอกนะคะ ว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ ปกติดีทุกอย่างนะคะ ในกลุ่มคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีที่ดิฉันสังกัดอยู่นี้นะคะ <laughs> ก็ดิฉันก็ไปขอเข้าร่วมกลุ่มกับเขาอะค่ะ นะคะ สมาชิกเนี่ยเกือบจะ แปดหมื่น คนแล้วนะคะ ก็ยังสบายดีนะคะ ก็ยังโพสต์เรื่อยๆนะคะ ก็ สบายๆเบาๆค่ะ <laughs> ตามสไตล์ของพวกเราอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ออกตัวแรงนะคะ แต่ก็โหเหยียบคันเร่งมิดเลยนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ บอกง่ายๆสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ท่านเจ้าคุณพระนะคะ อยากจะบอกว่าท่านเจ้าคุณพระสบายดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ และเพจอื่นๆนะคะ ที่ยัง ที่มีแอดมินนะคะ ได้นำเสนอนะคะ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับท่านเจ้าคุณพระนะคะ ก็ยังคงทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะไม่ได้รับฟังข่าวสารจากท่านเจ้าคุณพระนะคะ ทุกอย่างปกติดีค่ะนะคะ ทุกอย่างไม่มีอะไรเลย อย่าไปเต้าข่าวฟังแบบคือ คนไทยนะคะ ถามจริงๆเถอะค่ะว่าเคยไปคุยกับในหลวงบ้างหรือเปล่าคะ คือตั้งแต่ต้นปีมานะคะ คือมีคำจับจ้วงนะคะ ขออนุญาตว่ามีคำด่าแล้วกันนะคะ ต่อเบื้องสูงนะคะ ทำให้เกิดความคิดหลายๆอย่างนะคะ อย่างแรกคิดถึงคำที่คนพูดกันว่า เวลานี้บ้านเราเผด็จการทหารครองเมือง แต่เวลานี้บ้านเราจับจ้วงพระเจ้าแผ่นดินกันเป็นว่าเล่น ด่าได้อย่างเสรียิ่งกว่าครั้งไหนๆในประวัติศาสตร์เสียด้วยนะคะ อย่าง ที่ ด่าจับจ้วงท่านนะคะ คนทั้งหมดเนี่ยไม่เคยไปคุยกับท่านเลยนะคะ คือ ไม่เคยรู้ความจริงในชีวิตประจำวันของพระองค์ท่านนะคะ ไม่รู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินตื่นนอนกี่โมง เข้านอนกี่ทุ่ม เช้าทำอะไร สายทำอะไร เย็นทำอะไร ตลอดจนพระเจ้าแผ่นดินไปทำอะไรไว้ที่ไหนอย่างไร รู้เห็นจากของจริงด้วยตาตัวเองก็ ไม่เคยเห็นน่ะ ไม่มีใครรู้อะค่ะ นี่ก็ไป จากชุดข้อมูลที่มีผู้จัดทำขึ้นแล้วเอามาบอกเรานะคะ ทั้งหมดที่จับจ้วงพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย นะคะ ก็ไม่เคย ไม่เคยรู้จักพระเจ้าแผ่นดินจริงๆอ่ะ เออ ไม่เคยไปคุยกับท่าน ไม่ได้ไปใกล้ชิด เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ทำเป็นช่องมาด่าพระองค์ ก็ไปดึงข้อมูล ข้อมูลที่แบบว่าไร้สาระนะคะ ข้อมูลที่เชื่อไม่ได้นะคะ เอามา แล้วก็สังเกตสักหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าคำด่า ที่จับจ้วงเนี่ย ก็เหมือนคน คนที่ด่าเนี่ยจะไม่ได้คิดเอง แต่ได้ข้อมูลมาจากแหล่งเดียวกันนะคะ คำด่าหรือคำจับจ้วงส่วนมากนะคะ เป็นข้อกล่าวหา ซึ่งยังจะต้องพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงกันอีกมากมาย แต่ทั้งๆที่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าจริงหรือเท็จนะคะ ผู้ที่ด่าก็เอามาด่าได้อย่างเต็มปากเต็มคำ และ ผู้ที่ถูกด่าก็เสียหายไปเรียบร้อยแล้ว จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะ บางเรื่องฟังแล้วก็สังเวชใจนะคะ เออ สิ่งที่พระองค์พระเจ้าแผ่นดินทำดีนะคะ รัชกาลที่สิบนะคะ ทรงทำดี บริจาคนะคะ ห่วงใยราษฎรนะคะ จัดการเรื่องโควิดนะคะ พระราชทานรถนิรภัยตรวจเชื้ออย่างเร่งด่วนนะคะ ก็ที่ประเทศไทยมีรถตรวจแบบคัดกรองเชิงรุกนั้นก็ จากพระองค์นะคะ เป็นเงินส่วนพระองค์นะคะ ไม่ใช่เงินรัฐบาลนะคะ รัฐบาลไม่ได้มาจัดหารถตรวจนิรภัยนะคะ ก็คือเงินของพระองค์ที่พระราชทาน นะคะ เครื่องช่วยหายใจต่างๆ ถ้าใครติดตามข่าวหรือเป็น เอฟ ซี ข่าวในพระราชสำนักจริงๆจะทราบดีนะคะ คือคนที่จับจ้วงคนที่มาเม้นเนี่ย ก็สักแต่เอามัน เอาอยู่นั่นแหละ เออ นะคะ ข่าวจริงก็จะทำให้เป็นข่าวปลอม ข่าวปลอมก็จะมาเป็นข่าวจริง อืม ในฐานะที่ดิฉันเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมนะคะ ก็ต้องได้ยินได้ฟังแล้วก็ทำเพจเกี่ยวกับในราชสำนักด้วยนะคะ ก็ รู้สึกว่า เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ เราก็วางไว้ไม่ทำอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปบอกต่อใดยังไงก็แค่นั้นละค่ะ แต่บางทีดิฉันอาจจะเม้น เม้นแบบว่า ก็เม้นมาค่ะ เม้นที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า หยาบคาย ก็อยากจะให้เขารู้แต่อธิบายเท่าไหร่ก็เหนื่อยนะ บางทีอธิบายแบบว่าเม้นไปโอ้เหนื่อยมากเลยอ่ะที่ต้องตอบข้อสงสัยของเขาทั้งหลายนะคะ ก็เลยสงสัยว่าทำไมเขามาถามดิฉัน ดิฉันทำแค่เพจก็คือไปเอาจากที่อื่นมาทำอ่ะ เออ ก็ไม่ได้ดิฉันเองก็ไม่ได้ไปรู้จักพระองค์ท่านโดยตรง ดิฉันก็เป็นประชาชนนะคะ ไม่ได้ไปอยู่ในวัง อยู่บ้านตัวเองนะคะ ก็เอาข่าวจากที่สำนักข่าวนำเสนอนั่นแหละค่ะ มาพูดมาคุย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความจริงอ่ะ ทำไมไม่ inbox ไปถามสำนักพระราชวังเลยคะ หรือถวายฎีกา ถามท่านไปเลย สงสัยอะไรนะคะ ถามท่านจะง่ายกว่ามาด่าท่านไหมคะ ไม่มีกฎหมายฉบับไหนห้ามพสกนิกรถามข้อ ข้องใจกับพระเจ้าแผ่นดินนะคะ แต่กฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็คือ ห้ามไม่ให้จับจ้วง ไม่ให้ใส่ร้าย ไม่ให้อาฆาตมาตร้าย แต่ถ้าเราอยากรู้ความจริง ถามพระเจ้าแผ่นดินสิคะ ส่งจดหมายไปก็ได้ ยุค ห้าจี แล้วก็ inbox ไปที่สำนักพระราชวัง ท่านรู้อยู่แล้วค่ะ ดิฉันทำข่าวท่านเนี่ยท่านก็รู้นะคะ ท่านก็ บอกดิฉันเป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านก็รู้อยู่แล้วนะคะ ทหารเยอะแยะค่ะ เออฝ่าย ไอ โอ เขามีเยอะนะคะ เขารู้ค่ะ ทำไมดิฉันถึงกล้าทำนะคะ ดิฉันก็กล้าสิคะ เพราะว่าดิฉันทำในสิ่งความจริงอะค่ะ ดิฉันไม่ได้ไป คือนำเสนอความจริงที่ สำนักข่าวต่างๆนำมานะคะ คัดกรองมา นะคะ ซึ่งก็ ใครสงสัยอะไรเนี่ย อยากจะแนะนำว่าให้ inbox ไปถามพระองค์โดยตรงนะคะ ก็สำนักพระราชวังนั่นแหละค่ะ ที่จะสามารถถามข้อสงสัยได้ ดีกว่ามาถามคนที่ไม่ใช่พระองค์จริงนะคะ คุณว่าอย่างนั้นดีไหมคะ น้องๆสามกีบ น้องๆทั้งหลาย หรือใครพี่ป้าน้าอาที่สงสัยอะไรก็ inbox ไปสำนักพระราชวัง เขียนจดหมายไปถาม รัชกาลที่สิบเลย ว่าเรื่องที่คุณ สงสัยอ่ะ มันเป็นยังไงนะคะ ถามในหลวงไปเลยค่ะ นะคะ จะได้คำตอบที่แท้จริง อย่ามา แบบ กล่าวแบบข้อสงสัยแบบ อะไรแบบนี้เลยค่ะ เพราะมาถามดิฉันดิฉันก็ไม่รู้นะคะ ความจริงยังไงก็คือความจริงนะคะ คุณจะมา คือ คือถึงจะหลอกยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ เออ นะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องของท่านเจ้าคุณพระนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไร ก็ต้องตามดูต่อไปค่ะ อย่าไป เชื่อข่าวเต้าข่าวพวกนี้ค่ะ ทำไมอยู่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้หาข้อมูลยากนะคะ ทำไมถึงไปเชื่อพวกเมืองนอกคะ พวกไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทย พวกไม่มีแผ่นดินจะอยู่ พวกนั้นล่ะคะ ต้องไปลี้ภัย ก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะ ถ้ามีทัวร์ลงก็ ยินดีค่ะ เพราะว่า ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ให้ความสนใจในช่องเล็กๆนะคะ ธรรมดาสามัญชนชาวบ้าน นะคะ ก็รักท่านน่ะ เป็น เอฟ ซี อ่ะ รักชอบก็อยากทำอยากเผยแผ่ พระเกียรติคุณ พระกรุณาธิคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สรุปก็คือ เป็นการเต้าข่าวค่ะ ข่าวหลอก นะคะ เจ้าคุณพระยัง สบายดี ทุกอย่างปกติดีค่ะ สวัสดีค่ะ